ปริยวิทย์กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่น่ารักครับ วันนี้นิยายวายเรื่องแรกพบหลงรักปักใจ ขอเสนอเป็นบทที่ 6 ตอนที่ 79 ของเรื่องนะครับตอนนี้มีชื่อว่า เจ้าเป็นใครกันแน่นะ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆก็อย่าลืมนะครับ ปริยวิทย์ขอฝากช่องนิยายวายฟังฟินฟินฝากนิยายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องของปริยวิทย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ คนตายไปแล้ว ก็ตายไปอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดจะอะไรอาวรณ์ เมียกับลูกหน่อยหรือไง ไอ้คนสารเลว นายพลไฟ ไอ้คนบ้า ว่านจือหลินเฝ้าคิดทบทวนมาทั้งคืน ว่าเช้านี้เขาจะต้องรีบไปจากจวนของท่านนายพลไฟให้เร็วที่สุด ยิ่งอยู่ก็ยิ่งจะเป็นอันตรายต่อเขาและ ลูกในท้อง ฝ่ามือเล็กลูบวนไปมาที่หน้าท้องแบนราบของตัวเอง แล้วก็ยิ่งทำให้นึกฉงน ทำไมไม่รู้สึกเลยว่ามีเด็กอยู่ในนี้นะ กี่เดือนแล้วนะ ถามใครได้บ้างเนี่ย เฮ้ย พอมาคิดคิดดูแล้วว่าตัวเองต้องรีบไป ก็มัดรวบผ้าผืนหนึ่งแล้วผูกทำเป็น กระเป๋าสะพายไหล่ เพื่อตรงไปเปิดประตูห้อง เพื่อที่จะได้ออกไป ให้เร็วที่สุดอย่างที่ตั้งใจ ประตูไม้เก่าแต่แข็งแรงทนทาน บ่งบอกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากคนที่เป็นเจ้าของ ถูกเปิดออกด้วยสองมือของว่านจือหลินอย่างไม่รอช้า แต่ถ้าว่าการทำอย่างนั้นทำให้เขาต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้า จนแทบหงายหลัง นึกถึงเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็มา อย่างกับสื่อใจถึงกันได้ ร่างสูงใหญ่ของนายพลไฟผู้สง่างาม มายืนยกยิ้มมุมปากอยู่ตรงหน้า ในมือถือแผ่นไม้กระดานขนาดใหญ่พอเหมาะมาด้วย ว่านจือหลินเห็นแล้ว ก็ขมวดคิ้วทันที ท่านเจ้าเมือง ท่าน มาแต่เช้าเลยนะ ข้ามาดักรอน้องว่านอยู่สักพักแล้ว กลัวว่าน้องว่าน จะออกไปซะก่อน แล้วท่าน นำสิ่งใดมาด้วย ข้าเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกัน นี่คือแผ่นกระดานหมากล้อม ในเมื่อเรามีวาสนาต่อกันแล้ว ข้าจึงอยาก จะขอให้น้องว่าน มาเล่นหมากล้อมกับข้าสักตา ก่อนที่น้องว่านจะออกเดินทาง หา หมากล้อม ใช่ หมากล้อม รอยยิ้มสุดหล่อผุดขึ้นมาบนใบหน้าของนายพลไฟในทันที คนที่เฝ้าไปนอนคิดทบทวนมาตลอดทั้งคืน มันไม่ใช่จะมีแค่ว่านจือหลินเพียงแค่คนเดียวซะแล้วสิ นี่มันแผนการถ่วงเวลาอะไรของเขา หมากล้อมเนี่ยนะ เกรงว่าข้า จะต้องรีบออกเดินทางไกล แต่ถ้าน้องว่านกลัวแพ้ เจ้าจะ ไม่ต้องเล่นก็ได้ ใครคิดอย่างนั้นกันเล่า ข้าเล่นก็ได้ก็แค่หมากล้อมเอง มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว นายพลไฟกระตุกยิ้มพอใจ กับความอวดเก่งของอีกฝ่าย ถึงแม้ว่าน้ำเสียงของว่านจือหลินจะแผ่วเบาลงไปเรื่อยๆก็ตาม แต่ก็ไม่มีทีท่า ย่อท้อเลยแม้แต่น้อย ใช้เวลาผ่านไปถึง1ชั่วยาม วงเล็บ2ชั่วโมง กระดานหมากล้อมของว่านจือหลิน ยังคง มีหมากวางลงไป ยังไม่ถึงครึ่ง เรียวคิ้วสวยยังคงขมวดมุ่น อยู่ในแต่ละครั้งที่จะต้องวางหมากของตัวเองลงไป ริมฝีปากอวบสวยเม้มเข้าหากัน น้อยบ้าง บ้างก็เผลอกัด เบาๆอย่างไม่รู้ตัว ยามที่ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ถึงจะดูเหมือนใช้ความคิดอย่างหนักในทุกการเดินหมากล้อมลงไปนั้น แต่ก็ยังดูเหมือนเดินสเปะสปะไปทั่ว จนบางครั้งร่างสูงก็แอบเบือนหน้าหนีไปทางอื่น เพื่อลอบอมยิ้ม แม้จะแซงออมแรง หรือแซงเดินผิดๆไปหลายครั้ง แต่ก็ยังดูเหมือนอีกฝ่าย ก็ทำท่าจะแพ้อยู่ทุกครั้งไป ช่างน่าเอ็นดูเหลือ ไม่ต้องรีบ เอาอย่างนี้น้องว่าน ข้าจะให้คนเอา สำรับกับข้าวเข้ามา ในระหว่างที่เรา กำลังดวลหมากล้อมกันอย่างออกรส ดีหรือไม่ ดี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  เป็นความคิดที่ดียิ่งนัก ผ่านไปไม่กี่อึดใจ สำรับอาหารหลายชนิด ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ ก็ถูกจัดจานมาอย่างสวยงามน่ากิน ถูกเสิร์ฟมาพร้อมกับสุราชั้นเลิศ แผนของผู้ชายสารเลวอย่างนายพลไฟ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่า การรวบหัวรวบหาง เด็กหนุ่มที่เขาปรารถนา สายตาของชายหนุ่มหน้าหล่อคม จดจ้องมองไปที่มือเล็ก ในขณะที่กำลัง ยกจอกสุรา จอกแรกขึ้นกระดก เขาแทบจะไม่ละสายตา ไปมองที่อื่น จนกระทั่งว่านจือหลิน ยกสุราขึ้นดื่ม จอกแล้ว จอกเล่า นั่นแหละ คือชัยชนะที่งดงามที่สุดของเขาแล้ว ไม่ต้องรีบ ข้ารอได้ คำพูดที่บ่งบอกว่าถ่วงเวลาสุดๆของอีกฝ่าย ไม่ได้ระแคะระคายโสตประสาทที่เริ่มตึงขึ้น ด้วยฤทธิ์สุรา ของว่านเจอหลินซะแล้ว ร่างบางเล็กส่ายหน้าไปมา แล้วก็เอาแต่ก้มหน้ามองที่กระดานหมากล้อม ไม่ยอมเงย จนนายพลไฟรู้สึกแปลกใจ คนฉวยโอกาส ลอบมองใบหน้าหวานก่อนจะถือวิสาสะ เอื้อมมือไปเกลี่ยปอยผมขึ้นทัดที่ใบหูให้ เพราะต้องการ มองใบหน้าของอีกฝ่ายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่านจือหลินเหลือบสายตามองร่างหนาที่อุกอาจหาญกล้า แต่ต้องปล่อยผมของตัวเอง ซ้ำยังแทะโลมไล้แก้มนุ่มนิ่ม ที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ใครจะได้สัมผัส หรือเฉียดเข้าใกล้ ยกเว้น คนที่ใช่เท่านั้น ข้ามีคน ที่ชอบอยู่แล้ว ดวงตากลมโตที่กำลังวาววับและฉ่ำไปด้วยน้ำตาคลอ ที่ไม่อาจควบคุม จับจ้องมองมาที่ใบหน้าหล่อคมสันของท่านเจ้าเมืองอย่างจริงจัง และค่อนข้างเอาเรื่อง บวกกับคำพูดประโยคเมื่อครู่นี้ที่ดูเหมือนจะพอเข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายดีอยู่ นายพลไฟกลับยกยิ้มมุมปากสูง และคิดเพียงว่าถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรให้ยืดยาว อย่างนี้ ค่อยคุยกันง่ายหน่อย ในขณะที่กับแกล้มเริ่มหมด สุรากำลังมีรสหวานได้ที่ ทันใดนั้น นายพลไฟกลับ มาราย กระดานหมากล้อมจนกระจัดกระจายไปทั้งแผง จากนั้นร่างสูงก็กระโจนขึ้นค่อมร่าง ของว่านเจอหลินอย่างรวดเร็วด้วยความไวแสง ก่อนจะปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกไปจากร่างกายได้อย่างง่ายดายจนน่าเหลือเชื่อ ว่านจือหลินถึงแม้จะมีเรี่ยวแรงน้อยกว่าแต่ก็ขัดขืนจนสุดกำลัง เขาดิ้นรนเพื่อให้หลุดออกจากเงื้อมือของเจ้าเมือง พร้อมทั้งจิกกัดต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ปล่อยนะ ไอ้คนสารเลว ท่านมันคนสารเลว อย่างที่คิดจริงๆ จือหลินตบหน้าของเขาจนสุดแรง แน่นอนว่าไม่เคยมีใครทำกับผู้ยิ่งใหญ่อย่างเขาแบบนี้มาก่อน แม้แต่คำพูดและการกระทำ นายพลไฟ ผู้ซึ่งคุ้นชินกับการเป็นที่ยอมรับและยกย่องสรรเสริญ ร่างแกร่งเริ่มบดเบียดรุนแรงมากขึ้นไปอีก เขาพยายามจะบดจูบอย่างป่าเถื่อน จนตอนนี้ว่านจือหลินคิดว่าอีกฝ่ายนั้นเสียสติไปแล้ว ปล่อยข้านะ ท่านนายพล อ้อ นี่เจ้า ทันใดนั้นเองว่านจือหลินก็คว้าวัตถุมีคมบางอย่าง ออกมาอย่างรวดเร็ว จนตัวเองก็มองไม่ทันว่าสิ่งที่คว้ามาได้นั้นคือสิ่งใด เขาง้างมือที่ถือสิ่งนั้นขึ้นปักลงไป แบบคิดว่าสุดแรงเกิด จนอีกฝ่ายนั้นร้องเสียงหลง ก่อนจะดีดตัวหนีออกไปจากอ้อมแขนแกร่งจนได้ในที่สุด มือเล็ก คว้าเอาเสื้อผ้ามาสวมทับร่างกายแบบลวกๆ แล้วกระโจนออกไปจากหน้าต่างทันที แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือว่ามนุษย์ธรรมดาหน้าไหน ล้วนแต่ไม่เคยเล็ดลอดออกจากเงื้อมือของนายพลไฟไปได้ ตั้งแต่จดจำได้ว่าตัวเองเป็นใคร และทำอะไรได้ เขาไม่เคยไม่ฆ่าเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า ดวงตาสีแดงสดทั้งสองข้าง ฉายรังสีพิโรธอำมหิต ก่อนจะกระโจนตามออกไป ทั้งที่แขนยังมีเลือดสาด อย่าคิดว่าแผลแค่นี้ จะทำอะไรข้าได้ เกือบไปแล้ว เกือบมองว่านายพลไฟคนนั้นเป็นคนดีไปเสียแล้ว ว่านจือหลินทั้งพยายามสวมเสื้อผ้า ทั้งปาดน้ำตาไปด้วย ปากก็บ่นพึมพำ เบาบ้างดังบ้าง สลับกันให้มั่วไปหมด ไอ้เรื่องเหาะเหินเดินอากาศ ไม่คิดว่าชาตินี้จะทำได้ด้วยตัวเอง แต่ด้วยความหนีตาย ก็เหมือนว่าวิญญาณของจางจือหลินคนเก่าคนเก่ง จะเข้ามาสิงร่างเสียได้ ถึงได้ทำให้คนอ่อนแออย่างว่านจือหลิน จู่ๆก็เกิดมีวรยุทธ์ขึ้นมาบ้างซะงั้น จะหนีไปให้ไกลเลย ชาตินี้ อย่าได้เจอกันอีกเลย ไอ้คนสารเลว นายพลไฟถูกมีดพกขนาดเล็ก ที่บังเอิญว่าวางอยู่แถวนั้น ปักเข้าที่ต้นแขนข้างขวา เขาเจ็บจนจุกไปทั้งใจ อย่างจะเรียกได้ว่าเกิดความแค้นขึ้นมาก็ไม่ผิดนัก ริมฝีปากหยักถูกขบกัดสลับกับบทกามจนเสียงดังสนั่น ก่อนจะดึงมีดพกออกมาจากแผลทีเดียวอย่างแรง ราวกับว่าไม่รู้สึกรู้สาเท่ากับหัวใจที่แสนจะเจ็บแค้นยิ่งกว่า ยิ่งตามหาอีกฝ่ายไม่เจอ จิตใจก็ยิ่งร้อนระอุ อย่างกับเพลิงบรรลัยกัน แผดเผาเลยก็ไม่ปาน เจ้าซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ต่อให้เจ้าหนีข้าไป อยู่จนสุดล่าฟ้าเขียว ข้าก็จะตามหาเจ้าให้เจอ ว่านทงทง <laughs> ไม่ใช่สิ ทงว่านว่าน ข้าจะพลิกแผ่นดินหาเจ้า ตอนเย็นวันนั้นเอง นายพลไฟ เดินทางไปที่บ้านตระกูลหวัง เพื่อเดินทางไปพบกับหวังเจียอีอย่างเรียบร้อน ทั่วล่าต่างก็รู้กันดีว่านายพลไฟกับคุณชายตระกูลหวังไม่ค่อยลงรอยกัน พวกเขาทั้งสองคนเป็นดั่งศัตรูคู่อาฆาต <laughs> นายพลไฟ น่าขำยิ่งนัก ที่ท่านมาบ้านข้า เพื่อมาตามหาคนคนนั้น ท่านบอกว่าเขาชื่ออะไรนะ ว่านทงทง หรือว่า ทงว่านว่านนะ <laughs> ตลก ตลกจริงๆเลย <laughs> หวังจีอี มันจะมากเกินไปแล้วนะ ช่างไม่รู้จัก ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ กล้าหัวเราะเยาะท่านนายพลอย่างนั้นหรือ คนของท่านนายพลลุกขึ้นยืนพร้อมกับชี้หน้าขู่หวังเจียอีเสียงดังลั่น ในขณะที่ท่านเจ้าเมืองยังคงไม่พูดอะไรออกมา ก็มันน่าขำไม่เล่า ท่านให้เขาพักที่จวนของท่านทั้งคืน ตกเย็นของอีกวัน กลับมาถามหาเขาที่บ้านข้า ตอนที่อยู่ที่จวนของข้า ดูเหมือนเจ้าจะรู้จักเขา และไม่ใช่แค่รู้จักด้วย เรียกว่าสนิทกัน ก็ไม่แปลก จอมยุทธอย่างเขา ก็คงออกท่องยุทธภพ ใครมองว่าเขา เป็นจอมยุทธที่ออกท่องยุทธภพต่างหาก ที่เรียกว่าแปลก ไม่แปลก ก็คงตาบอด นายพลไฟว่าตัดบทหวังเจียอีด้วยน้ำเสียงค่อนข้างจริงจังเอามากๆก่อนจะออกคำสั่งให้คนของตนเอง ค้นหาคนที่เขาตั้งใจมาหา จนทั่วทั้งบริเวณบ้านตระกูลหวัง ถึงแม้ว่ามันจะสร้างความไม่พอใจ ให้กับเจ้าของบ้าน มากแค่ไหนก็ตาม จบลงไป อีกบทหนึ่งแล้วนะครับสำหรับบทที่ 6 ของ แรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคนายพลไฟนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ให้ปริยวิทย์ดีใจด้วยนะครับ เข้ามาฟังกันเยอะๆนะ แล้วก็ยังมีนิยายวายเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องด้วยกันที่อยู่ในช่อง นิยายวายฟังฟินๆนะครับ อย่าลืมฟังกันให้เยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ